ผาแดงนางไอ่ เมื่อพังคีกับพาคินแปลงร่างเป็นพญานาคเพื่อจะไปช่วยผู้ใหญ่ทัพที่กำลังถูกไฟเผาทั้งเป็น ผู้ใหญ่ทัพสำลักควันจนแทบทนไม่ไหว จังหวะนั้นพังคีกับพาคินที่มาถึง พังคีก็รีบพ่นน้ำดับไฟเพื่อช่วยชีวิตของผู้ใหญ่ทัพให้ได้ ก่อนที่พังคีจะแปลงร่างเป็นมนุษย์เข้าไปนำตัวผู้ใหญ่ทัพออกมา พังคีเรียกพ่อของเขาไม่หยุดเพราะกลัวว่าความตายจะมาพรากพ่อของเขาไป อย่างที่เขาเคยประสบมาแล้วกับแม่บัวผันที่ต้องมาตายเพราะถูกพวกของสมชัยเผาบ้าน ผู้ใหญ่ทัพที่รู้ตัวดีว่าเขาคงไม่รอดแน่จึงพยายามเตือนสติพังคีให้ระวังความโกรธความแค้นและไม่อยากให้ก่อกรรมไปมากกว่านี้จึงบอกพังคีไปว่าการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้เพื่อแก้กรรมในอดีตให้จบลงในชาตินี้พร้อมบอกลาพังคีว่าพ่อจะไปอยู่กับแม่แล้วขอให้เจ้าใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าผูกเวรผูกกรรมกับคนพวกนั้นอีกเลยอโหสิกรรมให้พวกเขาเถอะ พังคีกอดลาพ่อทั้งน้ำตาด้วยความอาลัยที่พ่อสิ้นใจไปตรงหน้า จากไปโดยไม่โกรธแค้นและยังบอกให้เขาให้อภัยคนที่ทำร้ายพ่ออีกด้วย ซึ่งพังคีที่ทำใจไม่ได้ที่เขาจะต้องสูญเสียพ่อไปอีกคน เขาไม่มีใครที่อยู่เคียงข้างกันอีกแล้วนั่นยิ่งทำให้พังคียิ่งเจ็บแค้นเป็นอย่างมากจนไม่อาจต้านทานโทสะและโมหะได้ สมชัยและหมอคงเมื่อเห็นว่าผู้ใหญ่ทัพตายจากไปแล้วก็หัวเราะเย้ยหยันออกมาด้วยความสะใจ หมอคงจึงใช้โอกาสนี้ร่ายมนต์คาถาบ่วงนาคราชใส่ที่คอของพังคี พังคีร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดพวกของหมอคงก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขคิดว่าตัวเองชนะพังคีอย่างแน่นอนแต่ด้วยความโกรธของพังคีและพังคีก็มีพลังพญานาคมากกว่าสมัยก่อนมากพังคีจึงดึงบ่วงนาคราชออกจากคอของเขาได้อย่างง่ายดาย หมอคงและสมชัยที่เห็นดังนั้นก็ต่างตกตะลึงในพลังอำนาจของพังคีแต่สมชัยก็ยังคงปากดีคิดจะยิงพังคีด้วยกระสุนอาคมแต่พังคีกลับปัดลูกกระสุนอาคมซะกระเด็นทำให้สมชัยชักเริ่มจะกลัวพังคีขาสั่นเป็นเจ้าเข้าฉี่เล็ดออกมาจากเป้ากางเกงพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ก้าวขาไม่ออก หมอคงที่เห็นต้องถามว่าสมชัยเป็นอะไร สมชัยจึงบอกไปว่าข่อยก้าวขาบ่ออก พังคีเห็นดังนั้นจึงใช้พลังผลักสมชัยจนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้อย่างแรงจนบาดเจ็บปางตาย พังคีพยายามจะเข้าไปซ้ำแต่พาคินตะโกนห้ามเอาไว้ จังหวะนั้นเองทั้งไอราดาและกรวิทย์ที่มาถึงก็เห็นเข้าพอดีทั้งคู่ต่างๆช่วยกันตะโกนห้ามพังคีเอาไว้ไม่ให้ฆ่าสมชัยอีกแรงพังคีจึงยอมหยุด สมชัยและหมอคงจึงรอดตายมาได้ จากเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้พังคีต้องเผชิญกับความทุกข์อย่างแสนสาหัสจนใจแทบแตกสลายจากบ่วงกรรมที่พันธนาการเขาไว้ พังคีจึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพญาศรีสุทโธนาคราชผู้เป็นพ่อด้วยความหวังว่าพญาศรีสุทโธนาคราชจะชี้ทางให้เขาหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่สร้างความเจ็บปวดนี้ให้เขาโดยการบอกให้พังคีต้องอโหสิกรรมให้กับทุกดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดในทะเลสาบหนองหานเพื่อปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระและกลับไปเกิดใหม่อีกครั้ง เมื่อวันครบรอบเมืองเอกชทีตาล่มสลายเวียนมาถึงไอราดาผู้เป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมข้ามภพข้ามชาติได้นำชาวเมืองเอกชทีตาที่ตายไป มาทำพิธีถอนคำสาปเพื่อมาขอขมาโทษต่อพญาพังคีผู้ที่ต้องเจ็บปวดจากความรักความแค้นเมื่อพญาพังคีได้รับคำขอโทษที่จริงใจจากทุกดวงวิญญาณพญาพังคีจึงยอมให้อภัยและอโหสิกรรมต่อทุกดวงวิญญาณของชาวเมืองเอกชทีตา ไอราดาที่ได้ฟังก็น้ำตาไหลออกมาความหวังที่จะถอนคำสาปกำลังจะเป็นจริงในไม่ช้า แต่แล้วนาคินีศรีตลาก็ปรากฏตัวขึ้นกลางพิธีถอนคำสาปพร้อมกับความแค้นที่สมอกเข้าขัดขวางพิธี ทำให้ไอราดาได้ยื่นข้อเสนอด้วยการแลกชีวิตของตัวเองกับอิสรภาพของชาวเมืองเอกชทีตา แต่ข้อเสนอนี้กลับจุดชนวนความแค้นของนาคินีศรีตลาให้รุนแรงกว่าเดิมเพราะนาคินีศรีตลาต้องการจะฆ่าไอราดาที่เป็นมารหัวใจของเธออยู่แล้ว ไอราดาจึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตชาติก่อนที่ไอราดาจะมาเกิดเป็นคำกองในชาติภพนั้น ไอราดาเคยเป็นเมียของพังคีแต่ว่าพังคีกลับไม่สนใจไอราดาเลยซ้ำยังใช้งานไอราดาราวกับเป็นทาสคนหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งพังคีก็คิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิดของตนจึงพาไอราดากลับไปเยี่ยมพ่อแม่สามีได้จัดแจงให้ไอราดาหาบเสบียงอาหารตามพังคีไป พังคีหนุ่มใบ้ก็ไม่เคยช่วยเหลือไอราดาด้วยการหาบแทนเลยแม้แต่ข้าวก็ไม่ยอมให้นางกิน นางทนลำบากหาบของหนักข้ามห้วยและป่าเขา จนกระทั่งเสบียงอาหารหมดลงกลางทางพังคีเห็นมะเดื่อสุกเต็มต้นจึงขึ้นไปเก็บกินแทนข้าวฝ่ายไอราดาชะเง้อคอแหงนหน้ามองพังคีผัวรักให้โยนลูกมะเดื่อลงมาให้กินบ้างแต่พังคีกลับไม่สนใจ เนื่องจากเป็นคนใจแคบกินอิ่มแล้วพังคีก็พลาดท่าตกต้นมะเดื่อเขาก็โทษว่าเป็นความผิดของไอราดา พังคีจึงทิ้งให้ไอราดาอยู่คนเดียวตามลำพังในป่าจนได้เจอกับกรวิทย์ที่เห็นก็สงสารจึงยื่นอาหารให้ไอราดากิน นางมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่ง พอเดินทางถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำนางจึงลงอาบน้ำและดื่มกินจนมีความสดชื่นขึ้นมา จึงตัดสินใจและอธิษฐานว่า ชาติหน้าขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้ และอย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลย ด้วยแรงอธิษฐานนี้จึงทำให้เกิดบ่วงกรรม ให้พังคีเกิดมาเป็นพญานาค และไอราดาเกิดมาเป็นเจ้านางคำกองในชาติต่อมา เพราะฉะนั้นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างมาจากพังคีเอง เมื่อพังคีรู้แบบนี้จึงยอมที่จะถอนคำสาปให้แก่ทุกดวงวิญญาณของชาวเมืองเอกชทีตา ไอราดาเอ่ยขอบคุณทั้งน้ำตากับความช่วยเหลือของพังคี เมื่อพังคีกำลังจะกรีดเลือดหลั่งลงทะเลสาบหนองหาน แต่เรื่องมันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะนาคินีศรีตลาได้เข้ามาขัดขวาง จ้องจะเข้ามาทำร้ายไอราดา หากนางไม่สมหวังในความรัก ไอราดาก็ไม่ต้องสมหวังเช่นกัน จังหวะที่นาคินีศรีตลากำลังจะเข้าไปทำร้ายไอราดา พังคีก็เข้ามาช่วยปกป้อง และกัดไปที่ตัวของนาคินีศรีตลา จนเลือดของนาคินีศรีตลาหลั่งไหลออกมา พังคีที่เห็นดังนั้นจึงยอมกรีดเลือดของตัวเอง ให้ไหลลงไปรวมกับเลือดของนาคินีศรีตลา จึงทำให้ถอนคำสาปของนาคินีศรีตลาได้สำเร็จ สามารถปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ และทำให้ทุกดวงวิญญาณได้กลับไปเกิดใหม่ทั้งหมด ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 พอดี ยกเว้นพวกของสมชัยที่ไม่ได้ไปเกิดใหม่ เหมือนดั่งวิญญาณตนอื่น ส่วนพังคีก็ต้องเสียสละชีวิตของเขา เพื่อให้ทุกคนได้กลับมาเกิดใหม่ หลังจากนั้นนาคินีศรีตลาก็ผิดหวังจากความรัก เพราะพังคีได้ตายไปแล้ว และไม่เคยรักนาคินีศรีตลาเลยสักนิด นาคินีศรีตลาจึงไม่สมหวังอยู่ดี ส่วนไอราดาและกรวิทย์ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และแต่งงานกัน อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าไปตลอดชั่วอายุขัย ต่อมาเมื่อถึงปีพุทธศักราช 2568 พังคีก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ไอราดาและกรวิทย์เองก็เช่นกัน แต่มาในภพนี้ พังคีสามารถเอาชนะใจไอราดาได้สำเร็จ และได้ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ